อสกูเลยพี่ ตาแรกเราต้องวัดเลย
มันยังอยู่อ่ะ
ผมไม่รู้ผมรู้จักแต่ก๊อตอุซบแต่ไอ้พวกชื่อแบบนี้แต่แต่แบบรู้หมดที่มันตั้งเนี่ย
<laughs>
มันก็ตั้งแต่มันตั้งแบบนี้จำไม่ได้ก็แปลกแล้ว
มัน
อืม
มันแป๊บเดียวมันก็จำได้เลยนะ
อืม ตายไอเนส
โอ้เฮีย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มีตัวอื่นมาทิ่มนะ
ไอ้เฮียแม่นจังวะ
อืม
อุ้ยพี่นัทโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรผมผมคานหลบผมคานหลบได้
เอดับ
ไอ้เฮีย
อืมอืม
หลัง
อุ้ยโดนวินี้
ห่วยเอ้ย
อุ้ยโทษทีโทษทีว่ะโอ้พี่จะดึงอยู่แล้วแม่งเห็นว่ะ
ไอ้เฮียโอ้โห
สวย
แต่มันดึงกันได้ว่ะ
ระวังใจเย็นใจเย็นพี่ทัพรอรอกำลังเสริมด้วย
ไม่น่าแปลก
โอ้โหโดนว่ะแม่ง
ว่าแล้ว
ลูกซองเป็นฝั่งนู้นช่างหมู
อยู่กับผม
พลาดลูกซองเงี้ยวะ
ลูกซองเห รอ
We're number
ช่างหมูเห็นผมไหม คุ้มกันผมด้วย
เปี้ยง
ล่วงครับล่วงครับล่วง
มาแล้วจ้าผมกลับมาแล้ว
หมด
หมด
ว้าเหลือตัวหนึ่ง
อืม
ฮะ
ช่วยด้วยผมฆ่ามาแล้ว
โอ้ไปไหนแล้ว
กูร่วงเลย โอ้โหช่วยกูด้วย
ไอ้ลวง
ทำไมต้องเกิด เชี่ยเสียงรถ
มาแล้วว่ะ
ยิงมันก่อน โอ้ไอสัตว์เอ้
พี่นัทโทษ
ย
เกิดแต่กับกูบอกดิ
ไอสัตว์ กูสานั่งอยู่ข้างหลังมึงก็ยังเอากูอยู่เนาะ กูล่วงเสร็จมึงก็ยังจะมาเหยียบ
ผมก็ต้องหลบแล้วเลือดผมไม่มี
ไม่ทำถูกแล้วพี่
ไปไหนแล้ว
ดีกว่าตายสอง เกิดขึ้นแต่กับกูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
หัวแตก
Awesome. We're the best.
ทำไมทำอย่างนี้วะ เกิดขึ้นอะไรกับกูเนี่ย
หัวแตกไปแล้ว <laughs> ผมต้องโดดหนีเลยจังหวะมันขับรถเหยียบคู่แน่อย่างนี้เนี่ย
ดีแล้วไม่ตายสองอะ